ประวัติ Hanna Lau (หลิว ซ่านฮุ่ย) ลูกสาวของหลิวเต๋อหัว Hanna Lau หรือหลิวซ่านฮุ่ย หลิวเซียงฮุย เป็นลูกสาวคนเดียวของหลิวเต๋อหัว แอนดี้เลา ซูเปอร์สตาร์ชาวฮ่องกงกับแครอลชู แครอลชู ภรรยาชาวมาเลเซีย ข้อมูลส่วนตัว ชื่อภาษาอังกฤษ Hanna Lau ชื่อภาษาจีน หลิวซ่านฮุ่ย หลิวเซียงฮุย เกิดวันที่ เก้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันอายุ สิบสอง ปี สถานที่เกิด โรงพยาบาลฮงคองซันตอเรียมแอนด์ฮอสพิทอลฮ่องกง สัญชาติ ฮ่องกง การศึกษา ปัจจุบันเรียนระดับประถมศึกษา ข้อมูลโรงเรียนไม่เปิดเผย ชีวิตวัยเด็ก การปกป้องจากสื่อ เนื่องจากพ่อแม่ของเธอเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ฮาน่าจึงถูกปกป้องจากสื่ออย่างเข้มงวดตั้งแต่เด็ก หลิวเต๋อหัวและแครอลชูพยายามอย่างมากที่จะรักษาความเป็นส่วนตัวของลูกสาว เพื่อต้องการให้เธอเติบโตมาเหมือนเด็กปกติทั่วไป แทบไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณะ ฮาน่าแทบไม่เคยปรากฏตัวต่อสาธารณะเลย รูปถ่ายของเธอมักจะถูกเบลอหน้าหรือถ่ายจากระยะไกล เพื่อปกปิดใบหน้า การเลี้ยงดู มีรายงานว่าฮาน่าถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี เธอได้รับการศึกษาที่ดี และได้รับการปลูกฝังให้เป็นคนสุภาพเรียบร้อย มีรายงานว่าเธอสามารถพูดได้สามภาษาคือจีนกลางอังกฤษและกวางตุ้ง ความสามารถพิเศษ แม้ข้อมูลส่วนตัวจะถูกปิดเป็นความลับ แต่มีรายงานว่าฮาน่าชื่นชอบการวาดรูปและมีความสามารถด้านศิลปะ ชีวิตในปัจจุบัน ยังคงถูกปกป้องจากสื่อ ปัจจุบันฮาน่ายังคงถูกปกป้องจากสื่ออย่างเข้มงวด ข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเธอยังคงเป็นความลับ เริ่มปรากฏตัวกับพ่อแม่บ้าง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเริ่มมีภาพของฮาน่าปรากฏตามสื่อบ้าง แต่ก็ยังคงเป็นภาพที่ถ่ายจากระยะไกลหรือเห็นใบหน้าไม่ชัดเจน เช่นภาพที่เธอไปร่วมงานโรงเรียนกับพ่อแม่ หรือภาพที่เธอเดินทางไปต่างประเทศกับครอบครัว